นั่น เอา ถือเอา ขี่รถอ้อม ไปฮอดบ้าน
ขี่รถอ้อม เราสิใกล้สิเข้าบ้านน้อยพอแฮง <laughs> อยากได้ผักขี้เหล็กว่าท่านพ่อแกงอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ หายากกว่าผักขี้เหล็ก
ใช่ เพิ่นชมวิว เป็นถนนเส้นนี้บ่เคยมาหลายปีแล้ว ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หลายปีว่าบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ
ระวังหลุม ระวังหลุม ระวังหลุม
ชมวิวชมบรรยากาศ ยามแลงยามแลงกันเด้อ แลงน้ำแลงเขาแลงน้ำ
แลง
รถแล่นไปเรื่อยๆ
ไปจอด ไปจอด ไปหาเบิ่ง มีอยู่ผักขี้เหล็ก
บ่ได้เลี้ยวเข้าไปหั่นเนาะ จอดมันกลางแดด
จอดกลางแดดเล่นบ่
รถกับปูปูปลาปลา
เออ
โอ้ย
ขี่รถก็พอ
พ่อปูปูปลาปลา พ่อไปได้มาได้แล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดต้นผักขี้เหล็กแล้วพี่น้อง ฮอด